วิธีฝึกฟังให้ดีนะแล้วฝากให้เอาไปทำด้วย วิธีฝึกก็คือทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแต่ไม่ได้ทำแล้วน้อมจิตให้เป็นนิ่งอยู่กับอารมณ์นั้นนะ สมาธิแบบแรกเราน้อมจิตจิตเป็นหนึ่งไปอยู่ในอารมณ์เป็นหนึ่งอันนี้เอาไว้นอนพักไว้พักผ่อนนะสมาธิที่เราจะฝึกให้จิตตั้งมั่นเนี่ยเราจะรู้ทันจิตเวลามันเคลื่อนจิตมันเคลื่อนไปที่กระติกน้ำรู้ทันมันก็จะตั้งมั่นขึ้นมาเคลื่อนไปที่ขวดนี้รู้ทันมันก็ตั้งมั่นนะเคลื่อนไปที่ดอกไม้รู้ทันก็ตั้งมั่นเคลื่อนไปคิดรู้ทันมันก็ตั้งมั่น เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เรารู้ทันจิตที่วิ่งไปวิ่งมานะจิตจะตั้งมั่นแต่การที่จะสังเกตจิตวิ่งไปวิ่งมานะอยู่ๆจะไปดูมันตรงๆเนี่ยดูยาก งั้นทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วรู้ทันจิต ไม่ใช่ทำกรรมฐานแล้วรู้อารมณ์ให้จิตไปอยู่กับอารมณ์แต่นี้เป็นการทำกรรมฐานแล้วรู้ทันจิตตัวเองอย่างเราอยู่กับพุทโธเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี้ยพุทโธพุทโธอยู่ด้วยกันเนี้ย พอจิตมันขาดสติมันจะหนีจากพุทโธหนีไปที่อื่นมันลืมพุทโธแล้ว นี่เราพุทโธจนชินนะพอมันหนีไปที่อื่นปุ๊บเดี๋ยวเราจะนึกได้เฮ้ยลืมพุทโธแล้วว่ะนะอย่างนี้มันพอรู้ว่าลืมพุทโธก็กลับมาอยู่กับพุทโธใหม่หรืออยู่กับลมหายใจสมมตินี่เป็นลมหายใจจิตอยู่กับลมเนี้ยนะหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวพอเผลอมันจะหนีไปที่อื่น เราก็รู้ทันว่ามันหนีไปพอรู้ทันว่ามันหนีไปนะจิตผู้รู้ก็จะเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่รู้ทันว่าจิตหลงไปไหลไปนะจิตผู้รู้จะเกิดขึ้น นี่จิตหลงได้6ช่องตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียนทีละ6ช่องมันเรียนยากเรียนมันช่องเดียวก็พอคือช่องใจ ทำไมเรื่องเอาช่องใจ เพราะการหลงทางใจเนี่ยเกิดบ่อยที่สุด การหลงทางใจส่วนใหญ่คือการหลงไปคิด รู้สึกไหมวันหนึ่งเราคิดตั้งกี่ร้อยเรื่องกี่พันเรื่อง ไม่ต้องวันหนึ่งนะนาทีหนึ่งยังคิดตั้งหลายเรื่องเลยเห็นไหมเพราะจิตมันหลงคิดทั้งวันเลยคิดตั้งแต่ตื่นจนหลับหลับไปแล้วมันก็ฝันต่อก็คือหลงคิดอีกนั่นแหละนะมันเคลื่อนไปเรื่อยเคลื่อน เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะเราพุทโธพุทโธไปพอจิตมันหลงไปคิดเรื่องอื่นเรารู้ทันนะผู้รู้ก็จะเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นสั้นๆชั่วขณะเดียวมันเรียกว่าคณิกะสมาธิอย่าดูถูกคณิกะสมาธินะพระอรหันต์ส่วนใหญ่มาด้วยคณิกะสมาธินี่เองนะพระอรหันต์ที่ทรงฌานนั้นเป็นส่วนน้อยนะส่วนใหญ่ก็คือคนธรรมดาอย่างพวกเรานี่แหละแต่ว่าท่านมีสมาธิเป็นขณะขณะขณะ เวลามีสมาธิรู้สึกตัวเป็นขณะแต่ขณะนี้เกิดบ่อยๆหลงปุ๊บรู้ปั๊บหลงปุ๊บรู้ปั๊บอย่างนี้นะมันจะเหมือนจะรู้ตัวได้ตลอดเวลา จะมีความรู้สึกเหมือนรู้ตัวตลอดเวลาเหมือนไฟฟ้าเนี่ยเรารู้สึกว่ามันสว่างคงที่อยู่นะที่จริงแล้วไฟฟ้าเนี่ยเกิดดับตลอดเวลาวินาทีหนึ่งตั้งหลายสิบครั้งนะแต่ว่ามันเกิดดับต่อเนื่องกันเร็วเราเลยรู้สึกมันสว่างคงที่อยู่อย่างเงี้ยจิตนี่ก็เหมือนกันถ้ามันรู้ตัวได้ถี่ๆนะมันจะเหมือนรู้ตัวอยู่ทั้งวันเลยนะจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนอะไรเนี่ยจิตจะเป็นผู้รู้ผู้ดูตลอดเลยนะอัตโนมัติอยู่อย่างนี้ เราต้องค่อยๆฝึกนะ ค่อยๆฝึกทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งพอจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันนะ แล้วก็จะรู้ให้ลึกซึ้งขึ้นไปนะบางทีจิตไหลเข้าไปแช่นิ่งๆอยู่กับอารมณ์กรรมฐานก็ต้องรู้ทันด้วยนะจิตที่ไหลไปแช่อยู่กับอารมณ์เนี้ยจิตเคลื่อนที่เหมือนกัน อย่างเรารู้ลมหายใจเงี้ยจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจมันไหลไปนะให้รู้ว่ามันไหลไปอยู่ที่ลมจิตมันจะตั้งมั่น หายใจอยู่จิตไหลไปคิดรู้ว่าจิตไหลไปคิดจิตก็จะตั้งมั่นนะ ในความเป็นจริงนะถ้าพูดให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดเลยเมื่อไรรู้สภาวะธรรมไม่ว่ารูปธรรมหรือนามธรรมถูกต้องตรงตามความเป็นจริงเป็นปัจจุบันนะตัวผู้รู้จะเกิดอัตโนมัติ แต่ว่าสภาวะที่เกิดบ่อยที่สุดคือสภาวะที่จิตไหลไปคิดเกิดบ่อยที่สุดงั้นเราเอาของที่เกิดบ่อยที่สุดเนี่ยมาเป็นอารมณ์กรรมฐานเราจะได้เรียนรู้ได้เร็ว